อันนี้อีแแมกับรังซีจูรินซีนะทุกคนสบายดีทุกคนคลิปนี้เนาะลาจะมาพาฮอซีดาอีกเซนเดิมเนาะทุกคนอีกเซนเกา่าเซนเคยเนาะแล้วพิเศษสำหรับคลิปนี้คือ นี่นะทุกคนเรากำลังสีดจุลินทรียเนาะอันนี้คือเราจะสีดมักซิดาน,นี่แหละนะทุกคนเพื่อแบบป้องกันศัตรูพืชเพื่อให้แบบว่ามันงามนะทุกคนคืออันนี้เป็นอินทรีย์นะทุกคนเป็นอินทรีย์เด้อเนาะอยวาเข้าไปเบิ้งบรรยากาศนำกัน เบอซนี ok ่ดีดาทุกคนเอรนที่เาองคนละเขาก็จะเอาใบมันออกก่อนนะทุกคน เื่อบ่ให้มันนั่นเวลาลมพัดมันสีถูมากมันสิลายอันนี้ที่มันเป็นมากเท,ทุกคนที่มันเป็นมากจับมากแล้วเขาจะเด็ดยอดอ่อนๆมันออกทุกคนทางหลังเฟื่อด,ดำคือฝนจิตกเลยสิห่อว่ะเออเอาสิใหญ่ก,ก่อนให้กับเจ้า เราเป็นเชี่ยวซาในการห่อซีดาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เชี่ยวชานในการขายอ้ยเจี่ยวซาในการโนเชี่ยวซาในการขายอ,อันนี้สีดาบัวอะไรนี่ทุกคนต้นนี้สีดาบัวดาบัว,บวต้นนี้เป็นเยอะอยู่นะ ต้นนี้เป็นหลายขนาดเลยต้นนี้คือสีดาบัวนะทุกคนหน่วยมันก็จะตางหน่วยมันก็จะออกยาวๆหน,น่อยหนึ่งเห็นปะ อันนี้ยังบริโฮลาแล้วทุกคนหมดหลายเนาะออเกนิกดิทำใจแล้วส่วนอันนี้เนาะความแตกต่างอันนี้คือสีดาข่ขาวทุกคนมันจะเป็นนวยแบบนี้มันจะแตกต่างกันอยู่ได้อันนี้คนชีดอีหยงกหแม่ จีสปีดจูรินซีอันนี้อีแม่กำลังสีจูลินซีนะทุกคนอันนี้คุณพี่เรากำลังหอ่อซิดาดห่อ,หอเป็นดีกวะ่ะนี่มัดได้ฮนะน,น่ะเอาจักฟางมใชะง,ง่ายไงมัน สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่มาก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลาในเดอ้อ